เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Agong อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม CSGO อีกเช่นเคยซิกมาระเบิดจัดไป นี่รวดเร็ว รวดเร็วทันใจไวเจ๋อ รวดเร็ว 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 จุกรูพร้อมแล้ว แมตช์พร้อมแล้ว แมตช์พร้อมแล้ว วันนี้นะ ผมแบบจะโชว์โหดแบบว่าขั้นสุด วันนี้ ไม่อยากจะโม้ว่าโหด มั้ง ไปต่อ เตือ โชว์โหดแบบขั้นสุด ไปต่อ มาแล้วผู้ก่อการร้ายเช่นเคย ไปนัดแรกก็ลั่นไปแล้วหนึ่งนะ โอ้ยไม่ต้อง รีโหลด มาดิครับก็มาดิครับ แน่จริงก็มาก็ให้เขามา หลังเข้าเพื่อนไม่เห็นเหรอ ไว้หน้าเข้า เดินไปเดินไปตรงนี้ โอ้โห โชว์โหดแบบขั้นสุดไง ความโม้อยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความโม้ ตามเพื่อนไป เพื่อนตายแล้วตาย เพื่อนไม่ตาย หงายท้องยืนให้เขายิง very good very good ยิงเข้าไปดิครับรออะไร ยิงกระจกก่อนลืมไปเกมนี้ไม่มีกระจก พูดแบบ แม่นาคไปดีรออะไร โอ้โห โดนหัวนั่นอะ โคตรลุ้นเลยผมบอกเลย หลังเข้าเพื่อน หลังเราเนี่ยแหละเข้า จะไม่เครียด คลิกไม่ค่อยจะได้ โอ้ย หลังเข้า หงายท้องไปแล้วก็หงายบ้าง ไป เลตโก ตันอีก กระสุนต้องเตรียมพร้อม บนหลังเข้า บนนะ เห็นแล้ว รออะไร หลังเข้าบนชัว ยิงคุย มาดิ หลังเข้า อันนี้อีกแล้วบอทโคตรโหดเลยครับ บอทบ้าโคตรโหด บอทโคตรโหดเลยฮะ ไปกันเว้ยเราซัมมาเรเทมา ทุกวินาทีมีค่าเราออกมาร่ารัน บอกแล้วไม่พูดมันจะได้ เล่นเก่งโชว์ความโหดระดับเทพ โชว์ความโหดระดับขั้นสู่3ไป triple kill แล้วนะ เออฉีดไปดิ เห็นไงไม่พูดอะโหดเลย ขออนุญาตครับเมื่อกี้มาเห่า หลังบอกเพื่อน โอ้โหหงายท้องเลย ไป go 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 ไปเดินไป ไป หมดนี่เลยสองตัวเป็นดิเออ โอ้โหหมดแม็กไม่ตาย เป็นไปได้ บนเปล่า เห็นแล้ว โอ้โหหงายท้องเลย M4 หลังเข้า ไม่เห็น โอ้โหบอดยิง โอ้โหหมดแม็กไม่ตาย very good โอ้โหอย่างแรงเลย MC โอ้ยตกใจหมดเลยเพื่อน หลังเข้า บน ผมเห็นแล้วนะ โอ้โหเกือบตาย ไป ซ้ายหลังรถชัวร์ เปล่าวะ ไม่ หน้าเอน่าจะมีบนชัวร์ ซ้ายเจอชัวร์ ตายแล้ว ล่างเจอชัวร์ ทันยาเพื่อนโดนเราโดนยิง เออสองไปดิมาดิครับ AK ซ้าย ริม เออมาสอง โอ้โหอันนี้ย่อ ไม่ทัน โอ้โห M4 ยิงไกล โคตรแรงเลย เจอตายแล้ว เข้าซ้ายเจอชัวร์ โอ้โหหลังเข้าไม่เห็น ลงไปเจอแน่เลย เฮ้ยลงหน่อย เจอนายนี้เจอ ไม่เจอถอยกลับดังงานไงหลัง เอดับอีกแล้วโคตรเกลียดเลย ผมโดนตายดีกว่า โอ้โหเนี่ยไม่มันไม่เป็นไงเอดับอ่ะ มันไม่เป็นงานมากเออเอดับ ซ้ายบนโอ้โหแรง M4 มาไม่ได้เห็นได้ M4 เขาบ้างเลยอะ ซ้ายเจอชัวร์ ตายแล้ว ซ้าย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  ซ้ายเพื่อนเยอะ ซ้ายเพื่อนตายหมดเลย ขวาโดดไปเจอแน่ เออ หลังเข้า โอ้โหสองตัวไม่ไหว เอดับไม่เอา ซ้ายไม่มีเพื่อน ซ้ายมีตรงไปเลี้ยว ปัดเมาส์แบบดิจิตอล very good ปัดเมาส์แบบดิจิตอล บนเจอ เออ รัดเพื่อนได้ เมาส์แบบดิจิตอลนะ เอาละครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ต่อ part หน้านะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ